สวัสดีค่ะ วันนี้จัดส่งล้อโย่งเติมลมนะคะ ขนาด ร้อยสามสิบสี่ ร้อยแปดสิบ ที่ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วของเรานะคะ อันนี้เป็น ล้อชุดขนาดนี้ที่ลูกค้าสั่งจะไปใส่ตัว แอล ห้าสิบ แรงนะคะ อันนี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่จะสั่งเข้าไปนำใช้ในประเทศเพื่อนบ้านของเราอีก สาม กิโลค่ะ จะถึงด่านประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หก นะคะ บริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ขนาดหน้า ร้อยสามสิบสี่ หลัง ร้อยแปดสิบ นะคะ ข้อต่อ อ่า หน้าสองหลังสอง น็อต ยี่สิบสี่ ตัว ครบชุดพร้อมเปลี่ยนใส่ได้เลยนะคะ จัดส่งมือถึงมือลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่เลือกใช้บริการร้านของเรานะคะ รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หก นะคะ